สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้หมักปุ๋ยคอก เอาไว้ใช้ทำอะไรอีกนะเมา
ใส่ผัก
ใส่ผักดองไม่ได้ ใส่ผักแล้วก็บำรุงพืชนะคะ ส่วนผสมของเราในวันนี้ก็มีไข่เป็ดนะคะ3ฟอง หรือใครจะใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้นะ อันนี้ก็คือรังอะไรวะเมา รังอะไรวะมันมาเกาะที่ไข่อะ
อันนั้นไง
ตัวอีล่าเนาะนั่นแหละรังอีล่ามันมาเกาะนะคะอันนี้ไม่ได้มีไข่พิสดารอะไรนะจ๊ะแล้วก็มีกะปิมีน้ำปลามีชูรสนะคะ แล้วก็มีชามผสมแล้วก็ขวดน้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้นะคะ ครบยังส่วนผสมอะ
ครบแล้วมั้ง
น่าจะครบแล้วนะ อันนี้เราไม่ได้มาจะทำไข่เจียวห <laughs> รือน้ำพริกกะปิอะไรนะเราจะมาทำน้ำหมักจุลินทรีย์โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจาก
ต่อไข่
ต่อไข่เลยเมา
เน่าไข่ดี
ไข่ดีอันนี้ไม่รู้เน่าป่ะ
ว้าย
ว้ายเกือบเน่าเหรอเน่าแล้วเหรอ
ว้ายมือหนูเนี่ย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะในการทำกันนะคะทุกท่านค่ะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะจ๊ะ
ต้องขอคำแนะนำ
ขอบพระคุณความรู้จาก YouTube นะคะก็ดูมาหลากหลายช่องเหมือนกัน ก็คือส่วนผสมหลักๆก็มีตามนี้เนาะ3ช้อนโต๊ะ ชูรส3ช้อนโต๊ะ นัวน่าดูเลย
ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย
เดี๋ยวนี้ทำไมพืชผักผลไม้มันกินอะไรเหมือนคนเลยอะเมา หรือว่าเขากินกันมาตั้งนานละเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับ
โอ้ my god
นี่ กะปิแบบว่าพัชไลท์ใหม่เลยจ้า
กะปิเข้าได้ค่ะ
3ช้อนโต๊ะเลยจ้า นี่ ก็น้ำปลา
เขาใช้กันกี่ช้อน
2ช้อนโต๊ะจ้ะ ขวดละ2ช้อนโต๊ะ ได้แล้วมั้ง
ได้ละ
โอเคแล้วก็ได้แล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะเอา ไปกรอกใส่ขวดน้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้นะคะขวดอันนี้เป็นขวดกี่ลิตรนะมา 1.5 หรอ
น่าจะใช่ใช่แหละใช่ใช่
ขวด 1.5 ลิตรนะคะเราจะใส่ขวดละ2ช้อนโต๊ะนะจ๊ะอ่ะ
ใส่ช้อนไปไหม
ไม่ใช่ช้อนใส่ไม่ได้ โอ้ใช้นี่กองเลยเหรอใช้ช้อนตักอย่างเดียวก็ได้มั้ง โอเคลงไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ ต้องเขย่าไหม
ต้องอีกไหมต้องอีก
เขย่าแบบ คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะนี่คือการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครั้งแรกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าผิดสูตรหรือถูกสูตรนะคะนี่ก็คือเท่าที่เราดูมาจาก YouTube เนาะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูผลนะคะว่า ผ่านไปสัก7วันนะคะจะเป็นยังไงแต่ถ้าที่ดู YouTube มามันต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงป่ะเมา มันต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าจุลินทรีย์ของเราจะเป็นสีแดงไหมนะคะ ติดกะปิแน่เลย ใช้ช้อนตักใส่เลยก็ได้ที่จริง
การหก คาราบาว
คาราบาว โอ้ย คาราบาว ลงมาเดี๋ยวนี้
หมดแล้วใช่ไหม
เสริมไป นี่นะน้ำมันก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขุ่นแล้วนะคะ
ใช้ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
<laughs>
ที่ดูมาจาก YouTube อ่ะฮะ
โอ้ จะใส่เครื่องดื่มไหม
ไม่ใส่ยังไม่ใส่
อ๋อ
ที่ดูมาจาก YouTube อ่ะคือ เขาหมักประมาณ1 เดือนเลยเหรอ7 วันใช้ได้ไหมอ่ะ
ถึงไหมไม่รู้อะ
หรือว่าหมักไปเรื่อยๆเขาบอกว่าถ้าจุลินทรีย์มันเสียแล้วหรือว่ามันตายแล้วอ่ะ มันจะเป็นสีดำ
เหรอ
น้ำจะเป็นสีดำ
ของเราจะเป็นสีอะไรวะเนี่ย
แต่เริ่มแรกมันต้องเป็นสีแดงก่อนสิ ต้องเขย่าไหม
ใช่เหรอ
ลืมดูอ่ะเดี๋ยวเขย่ากันนะคะ
คาราบาว
แล้วเราต้องมาคอยเปิดฝาขวดทุกวันไหมอ่ะไม่งั้นแก๊สมันจะเป็นแก๊สไข่เน่าเปล่า
เหรอ ก็เปิดดิเหมือนอยู่ไกลอ่ะ มันก็อยู่แค่เนี้ย
ไม่หรือว่าเรา ปิดหลวมๆไว้ก็ได้
เหรอ
มันจะได้ไม่บุไง คาราบาว อะไรของเธอนี่ฮะ ใช้สีไปก่อน เช็ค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  หอมกะปิมาก นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวครบ7วันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้ำจุลินทรีย์ของเราจะเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือเปล่านะคะแต่เขาบอกว่าให้เก็บไว้ในที่ร่มนะ
หืม
ให้เก็บไว้ในที่ร่ม
อ่ะแล้วมันจะสังเคราะห์แสงยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไม่ร่มมั้งเนี่ยร่มมันมีร่มไผ่
ให้แสงแดดลำไรดีกว่าเมาเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวมันจะบูดอะ
เนี่ยลำไร
ใช่เปล่าตอนเช้าแดดไม่แรงเหรอ
ใช่ ไม่แรง
แน่ใจนะ
ใช่แดดบ้านนี้เหมือนอยู่แบบ
ถ้างั้นเราคลายฝาขวดไว้ดีกว่ากลัวมันบุ๊กอย่างเงี้ย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะกับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะคะเพื่อจะนำไปใช้บำรุงพืชนะคะหรือเอาไปใช้เป็นส่วนผสมในการทำปุ๋ยหมักนะจ๊ะก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะเนื่องจากเป็นการทำครั้งแรกนะคะก็ใช้วิธีการดูมาจาก YouTube นะคะหรือถ้าใครมีข้อแนะนำเพิ่มเติมสามารถพิมพ์บอกเราใต้คอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยว7วันเรามาลุ้นกันค่ะ คาราบาว โอ้ยมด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  มดเต็มขาเลย
คาราบาว
คาราบาว โอ้ย
หมามันกินแสดงว่าอร่อย
แสดงว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยหมาแบบว่า หมาคาบไปกินเลยอะ